นี้ก็มาอยู่ช่อง phu playgame เหมือนเดิมนะ วันนี้เราก็จะมาเล่นแรงค์นะครับ น่าจะ EP 6 นะ ถ้าจะไม่ผิด ก็เลือกโดดวงแดงนะครับ ก็อยู่ฝั่งนู้นนะ ผมว่าน่าจะมีคนโดดตามผมมาด้วยนะ เอ้า ไม่มีด้วย <laughs> เขาน่าจะไม่ได้มาฝั่งนี้นะ ก็เราก็โดดขึ้นไปตรงนี้เลยนะครับทุกคน มา เมืองเล็กๆแต่ว่าของเยอะนะ คือวงแดงมันไม่ได้เหมือนวงฟ้านะ แต่วงแดงมันจะแบบว่า เห็นกันแล้วเนาะ จะมืด ผมไม่ค่อยชอบบรรยากาศวงแดงเพราะอย่างนี้แหละ เฮ้ย แหลก โทษโทษโทษ แหลกจัดเลยทุกคนตอนนี้ ก็ปล่อยโดนแม่ก็เจอเป็นเวกเตอร์คู่นะครับ โดดก่อนนะ ไอ้นี่คืออะไรอ่ะ อ๋อ คืออะไร ใครรู้บอกมาทีผมไม่รู้จัก เอ้ย ในวงแหวน ช่วงนี้ฝีมือผมก็ตกๆนะทุกคน ไม่เป็นไรหรอก เมื่อวานอย่างน้อยผมก็ชนะเพื่อนไป 6-1 ก็แล้วกัน โอ้ย ฟาร์มาส ปืนที่ผมชอบ ปืนที่ชอบซะด้วย ฟาร์มาสเดี๋ยวนี้แรงนะทุกคน ชอบมาก มีสโคป4โอ้ เอาผมรู้สึกว่าเมืองนี้ของดีแปลกๆ ถามว่าทำไมผมถึงไม่เกลียดโทก้อน ก็ผมไม่ชอบ <laughs> ถ้ามีสองควงM590ผมก็จะเลือกสองควงนะ คือมันเป็นปืนที่ติดใจผมมากๆเลย ชอบมาก อ่ะ คือตอนแรกอะผมกะว่าผมจะมาโชว์รักหน่อยทุกคนดู แต่ว่าไม่ละ เจอฟาร์มาสแล้วนะทุกคน เปลี่ยนเป้าหมายเลย <laughs> ตอนแรกอะจะเล่น AC ไม่ก็ SVD ให้ดู เพราะว่าเมื่อวานเนี่ย ผมทำการใช้วูดแพ็กเก็บ2ตัวภายใน1วิ ไม่สิ ภายใน3วิต่างหาก ก็คือผมน่าจะโดนรายงานมั้ง แต่ผมก็ไม่ได้เล่นโปรนะ ผมก็เล่นตามปกติ ก็คือประมาณว่าผมอาจจะเล่นเก่งเกินไปมั้ง มันคงไม่โดนรายงานหรอกเนาะ ก็เราก็จะแบบว่า โอเคท้องฟ้าแจ่มใสละ คือจริงๆผมก็ไม่ได้เล่นเก่งหรอก เมื่อวานแค่อาจจะฟุกก็ได้ที่ชนะเพื่อนไป 6-1 ความแอบใช้ซาติโน่ด้วย ซึ่งซาติโน่มันโคตรเกรียนเลยทุกคน เกรียนแบบโคตรเลยแหละ ผมก็ลองใช้ออสการ์แล้วเนี่ยแต่ว่าผมค้าง เพื่อนผมก็เลยโดนเด้งออกเฉยเลย ทุกคนอยากเห็นผมทำคลิปกับเพื่อนผมไหมครับ ถ้าอยากเนี่ย กดไลค์ให้ถึง10ไลค์เดี๋ยวผม พาเพื่อนผมมาเล่นด้วยนะ ก็นะ อยากให้ทุกคนได้เห็นนะว่าเพื่อนผมนะเล่นเก่งอากขนาดไหนก็คือกากสักขนาดไหนนะ ว่าผมก็กากมันแหละทุกคน คือเป็นคู่หูนะ เป็นเพื่อนกัน กากเหมือนกันด้วย โอ้นะ ว่าเราก็กากเหมือนกันจริงๆนั่นแหละ เล่นทีไรเน็ตปิงทุกทีแต่พอถ่ายคลิปเนี่ยเน็ตถึงปิง เดี๋ยวนี้เจอโปรบ่อยๆนะทุกคนก็บ่อยจริงอะ ช่วงมันมีโปรอะไรเนี่ย M590 เลยไม่รู้ผมดูแล้ว มันโปร M590 ที่แบบมันยิงสะเก็ดระเบิดมาตั้งแต่มันยังอยู่ในฐานอะ เจอแล้วทุกคนเจอแล้ว มันแสบหูจัดเลย น่ารำคาญมาก ซื้อของแป๊บ สโคป เอ้ยแป๊บ เอ้ยค้าง เอ้ย ไปกันต่อ ไปกันต่อไม่รอแล้วนะ เอาเฮ้ยบัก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  งั้นผมต้องการอีก800เอ้ยต้องการอีก600เหรียญนะ ถึงจะใช้ซื้อของที่อยากซื้อได้นะ ใครยิงอะไรมาเนี่ย อ๋อ เฮ้ย แรง ปืนอะไรอะ แรงจัดเลย ไปละ จริงๆผมว่า เอ้า M60 ไปละ จะยิง โอ้ย โคตรเจ็บ คือมันแรงแท้วะ เฮ้ย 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 จานมาทำไงเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เอาดี จานมาไงเนี่ย โอ้โห โปรปะจาน คลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ โอ้โห บ๊ายบาย